ขอเจริญพรสาธุชนทั้งหลาย การได้เห็นสมณะหรือได้เห็นพระภิกษุสงฆ์องค์สมณเณรนั้น ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดสำหรับชีวิต เพราะการเห็นพระสงฆ์นั้นในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นการเห็นได้ยาก เพราะหาคนบวชก็ยาก เพราะฉะนั้นการเห็นพระสงฆ์ที่ว่าเป็นมงคลนั้น โบราณท่านจึงกล่าวเอาไว้ว่าได้เห็นพระก็เป็นบุญตา ได้เข้ามาเจรจาก็เป็นบุญปาก ถ้าได้เข้ามาใกล้ชิดอุปถากก็เป็นมงคลสำหรับชีวิต เพราะฉะนั้นการที่เราได้เห็นพระสงฆ์ที่ว่าเป็นมงคลนั้น เพราะหนึ่งเราจะได้มีจิตเลื่อมใสศรัทธา จิตที่เคยเป็นมิจฉาทิฏฐิก็จะกลายเป็นสัมมาทิฏฐิ ประการที่สองเราเห็นพระสงฆ์แล้ว จิตที่เป็นอกุศลก็เกิดกลายเป็นกุศลได้เข้ามาทำบุญ เพราะท่านเป็นเนื้อนาบุญของโลก สารธรรมนำชีวิต ขอฝากพุทธศาสนสุภาษิตไว้ว่า สมนานันจะทัสนัง เอตัมมังคลมุตตมัง การเห็นพระสงฆ์การเห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุดสำหรับชีวิต ขอเจริญพร